รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบ้านแท่น ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์สำนักงานกศน.คือ คนไทยได้รับโอกาสการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกทศวรรษที่ 21 ในรอบเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบ้านแท่น มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ วันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 กิจกรรมปลูกต้นไม้ไผ่ตามโครงการ ปลูกไผ่มงคลล้านต้นหน้าฝนปีนี้ เนื่องในวันวิสาขบูชา และวันต้นไม้แห่งชาติ ณ กศน.ตำบลสามสวน โดยมีนายชาญจุดคง นายอำเภอบ้านแท่น ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมครั้งนี้วันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 รับการประเมินพนักงานราชการ รอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2563 วันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ดำเนินการปรับภูมิทัศน์ กศน.ตำบลในสังกัดทั้ง 5 กศน.ตำบล และห้องสมุดประชาชน กศน.อำเภอบ้านแท่น กศน.ตำบลสามสวน กศน.ตำบลบ้านแท่น กศน.ตำบลสะพัง กศน.ตำบลบ้านเต่า กศน.ตำบลหนองคู และห้องสมุดประชาชน กศน.อำเภอบ้านแท่น กศน.อำเภอบ้านแท่นดำเนินงานโดยยึดหลักการทำงานของท่านดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ที่ว่ารวดเร็ว ถูกต้อง ถูกระเบียบ